ในโลกของมังงะหรือ animation มีตัวละครประเภทคุณพ่อมากมายที่ทั้งน่าเอาเป็นแบบอย่างและไม่น่าเอาเป็นแบบอย่าง แต่ถ้าเกิดจะพูดถึงคุณพ่อที่แสนเรียบง่ายแต่ perfect อีกทั้งมีความเป็น family man สูงมากๆเนี่ยโนฮาระฮิโรชิเนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน จริงๆผมเคยพูดถึงฮิโรชิไปแล้วในคลิป 7 ตัวละครชายที่ผู้หญิงญี่ปุ่นอยากแต่งงานด้วย แต่มาคลิปนี้ผมจะขอเจาะเข้าไปในตัวละครตัวเนี้ยให้พวกคุณได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะฮะเราจะได้รู้กันว่าทำไมฮิโรชิเนี่ยถึงครองใจใครหลายๆคนมาอย่างยาวนานนะครับโนฮาระฮิโรชิสูง 180 เซนติเมตรหน้าตาก็เป็นเอกลักษณ์ใช้ได้ และยังมีหนวดที่แข็งพอจนจะเอามาเป็นอาวุธได้อีกด้วย นี่ยังมีของแถมเป็นตีนเหม็นอีกด้วยนะฮิโรชิก็เกิดที่จังหวัดอากิตะเป็นลูกคนที่2ของครอบครัวโดยมีพี่ชาย1คนชื่อว่าโนฮาระเซมาชิและฮิโรชิเนี่ยก็ได้ย้ายมาที่โตเกียวเพื่อทำงานที่บริษัทฟุตบะคอร์ปอเรชั่นเมื่อตอนตัวเองอายุ 20 และได้รับเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้างานในระยะเวลาแค่ 3 ปี แล้วก็อยู่ยิงยาวที่บริษัทเนี่ย15 ปีจนปัจจุบันเนี่ยอายุ 35 ปีนะครับตอนนี้ฮิโรชิเนี่ยก็เป็นหัวหน้างานฝ่ายขายสังกัดที่โตเกียวได้รับความไว้วางใจทั้งจากเจ้านายและก็เพื่อนร่วมงานมีรายได้ต่อปีปีละ 6.5 ล้านเยนตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ1,800,000 กว่าบาทอ๋อแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเกิดมีการพูดถึงเงินผมจะพูดเป็นเงินไทยให้หมดเลยนะครับจะได้ฟังแล้วเข้าใจเลยโดยรายได้ของฮิโรชิเนี่ยก็ถือว่าโคตรเยอะเลยนะฮะเอางี้กลัวไม่เห็นภาพผมขออ้างอิงจากเว็บดูดะเป็นเว็บไซต์จัดหางานของประเทศญี่ปุ่นได้ระบุเอาไว้ว่าผู้ชายญี่ปุ่นที่อายุเท่าฮิโรชิเนี่ยนะฮะคืออยู่ที่ 35 ปีจะมีฐานเงินเดือนอยู่ที่ปีละราวๆ 1,400,000 กว่าบาทก็แปลว่าฮิโรชิมีฐานเงินเดือนมากกว่าคนกลุ่มเดียวกันเนี่ยราวๆ 400,000 บาทต่อปีนะแล้วยิ่งย้อนกลับไปช่วงเวลาที่อนิเมะชินจังฉายทางทีวีราวๆปี 1992-1993 เนี่ยฐานเงินเดือนของคนญี่ปุ่นที่อายุเท่าฮิโรชิในตอนนั้นจะอยู่ที่ราวๆ 1,300,000 กว่าบาทเพราะงั้นใครที่เคยมองฮิโรชิว่าดูจนๆนี่เงิบแดกแน่นอนนะฮะแล้วยิ่งกว่านั้นนะฮิโรชิใช้เงินส่วนตัวแค่เดือนละ 10,000 บาทเองนะแล้วลองมาเทียบกับตัวละครคุณพ่อจากเรื่องอื่นๆอย่างเช่นเรื่องโดราเอมอนคุณพ่อของโนบิตะก็เป็นพนักงานเงินเดือนมีรายได้ต่อปีปีละ 1,600,000 กว่าบาทก็ถือว่าสูงใช้ได้นะแต่คุณพ่อโนบิตะอายุเยอะกว่าฮิโรชิก็ถ้าในมังงะเยอะกว่า1ปีแต่ถ้าในอนิเมะจะเยอะกว่า6ปีแต่จะมีคุณพ่อคนหนึ่งที่เหนือกว่าทุกคนแล้วนะฮะก็คือโมริโคโกโร่จากเรื่องโคนันเจ้าตัวก็อายุ38ปีคนนี้มีรายได้ปีละ4ล้านบาทโอ้โหอันนี้คือเยอะกว่าเพื่อนแบบไกลโขเลยนะแต่ลองมาคิดดูดีๆก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่หรอกเพราะในการ์ตูนคนก็ตายห่าทุกอาทิตย์เลยนะฮะคดีรัวๆแบบนี้มันต้องรวยอยู่แล้วแล้วคิดดูอะฮิโรชิมีรายได้มากขนาดเนี้ยเคยมีตอนหนึ่งที่มิซาเอะทำเงินเดือนทั้งเดือนของฮิโรชิหายไปมิซาเอะก็แบบกลุ้มใจนะไม่รู้จะบอกสามีตัวเองยังไงสุดท้ายตอนสารภาพเนี่ยฮิโรชิกลับลูบหัวแล้วก็ปลอบว่า
なんだ、そんなことだったの。そりゃ、一月分はちょっときついけど、また頑張って稼ぐさ。俺、ミサエとしんのすけさえ無事なら、あとはどうってことねって思うもん。
อ๋อเรื่องนั้นเหรอเดี๋ยวผมหาเงินใหม่ก็ได้ผมนะแค่เห็นมิซาเอะและชินโนสุเกะกลับมาอย่างปลอดภัยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนี่แสดงให้เห็นถึงความรักที่เขามีต่อครอบครัวยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นนะแถมยังเป็นคนมองโลกในแง่บวกอีกด้วยมีอยู่ตอนหนึ่งที่ชินจังทำของเล่นหายฮิโรชิก็จักจี้ชินจังแล้วก็พูดว่า
辛い時には笑っちゃえ。
ตอนที่เศร้าก็หัวเราะออกมาเลยการพูดประโยคนั้นทำให้บรรยากาศในบ้านกลับมาปกติดีก็แสดงให้เห็นถึงความมองโลกในแง่บวกของฮิโรชิเพราะครอบครัวก็ support ฮิโรชิฮิโรชิก็เลย support ด้วยเช่นกันในปัจจุบันเนี่ยฮิโรชิก็มีรถซีดานอยู่1คันพร้อมกับบ้านเดี่ยว1หลังคือสำหรับที่ญี่ปุ่นนี่การซื้อบ้านเดี่ยวนี่แพงมากเลยนะครับของฮิโรชินี่ถึงจะต้องผ่อนยาวๆอีก32ปีก็เถอะแต่คือบ้านชินจังถึงจะไม่ได้อยู่ในโตเกียวแต่จังหวัดไซตามะเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ติดโตเกียวเลยการเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าคาซึคาเบะมายังโตเกียวเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาแค่ราวๆ 30-40 นาทีเท่านั้นแถมยังสามารถเลี้ยงได้ทั้งเมียและลูก2คนพร้อมหมา1ตัวจากรายได้ตัวเองเพียงอย่างเดียวนี่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจมากแล้วล่ะสำหรับชีวิตครอบครัวดีๆครอบครัวหนึ่งในญี่ปุ่นและตอนปี 2014 พ่อของชินจังก็ได้รับการโหวตว่าเป็นตัวละครคุณพ่อที่คนอยากจะเป็นหรือเอาเป็นแบบอย่างมากที่สุดโดยความเห็นที่มีต่อฮิโรชิก็อย่างเช่นฮิโรชิเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความทั่วๆไปของคนญี่ปุ่นเป็นคุณพ่อสไตล์เฉยๆแบบคนญี่ปุ่นเป๊ะๆเลยแต่ถึงจะเฉยๆหรือไม่ค่อยมีอะไรแต่มันก็ยากที่จะเลียนแบบนะถึงในช่วงวันหยุดฮิโรชิก็จะเอาแต่พูดว่าเอ้ยวันหยุดทั้งทีขอนอนหน่อยเฮ้อแต่ก็เป็นพ่อที่ดีเล่นกับลูกๆแต่เวลาที่ต้องดุตักเตือนลูกเนี่ยโอเคอาจจะไม่แรงเท่ามิซาเอะแต่ก็ทำได้ดีเหมือนกันอย่างเหตุการณ์หนึ่งจากชินจัง The Movie ภาคที่ชื่ออังโกคุทามะทามะไดซุยเซกิหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Pursuit of the Balls of Darkness ซึ่งชื่อภาษาไทยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะขอโทษทีคือมันมีอยู่ตอนหนึ่งอะที่ฮิมาวาริโดนลักพาตัวไปชินจังก็อิจฉาแล้วก็พูดประมาณว่าเฮ้ยพ่อแม่เอาแต่พูดถึงฮิมาวาริอย่างเดียวเลยฮิโรชิก็เลยพูดกับชินโนสุเกะไปว่าไอคนที่มันนึกถึงแต่เรื่องของตัวเองนะไม่มีคุณสมบัติในเรื่องอะไรสักอย่างหรอกคือจริงๆฮิโรชิก็ต้องการจะสื่อกับชินจังว่าตอนที่ชินจังเป็นเด็กอายุเท่าๆฮิมาวาริเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบกายทำให้เติบโตขึ้นมาได้อีกทั้งตัวเองก็เป็นพี่ชายของฮิมาวาริด้วยก็ควรจะนึกถึงน้องมากกว่านี้อะไรแบบนั้นแหละแล้วเราก็ต้องขอบคุณคุณเคจิฟูจิวาระนักพากย์เสียงฮิโรชิซึ่งแกก็เป็นคนหนึ่งนี่แหละที่ทำให้ฮิโรชิดูมีชีวิตมากถึงขนาดนี้
そうそう、このズボンもきつくなって。って俺のことじゃないんだよ。
โดยเฮียฟูจิวาระเนี่ยก็เป็นนักพากย์รุ่นเก่านะฮะพากย์ตัวละครดังๆมามากมายอย่างเช่นมาสฮิลช์จากเรื่อง Full Metal Alchemist
おいおい、どこのドイツだ、こんなこと考えやがるのは。
หรือเรโนจากซีรีส์ Final 7
お前、何？
出番だぞ。
รวมถึงหนังฮอลลีวูดมากมายอย่างเช่นโทนี่สตาร์ค
だな。チームがまとまるには時間がかかる。だが頭数は多いぞ。
แต่เมื่อตอนปี 2016 แกได้ขอไปพักรักษาตัวและส่งไม้ต่อพากย์เสียงฮิโรชิให้คุณโทชิโยกิโมริคาวะมาทำหน้าที่แทน ซึ่งคุณโมริคาวะเนี่ยก็เป็นนักพากย์รุ่นเก่าเหมือนกันนะครับ ตัวละครดังๆที่แกเคยพากย์ก็อย่างเช่นเซฟิรอสจาก Final 7
お前の最も大切なものは、それを奪う喜びをくれないか。
หรือคิระโยชิคาเงะจากโจโจ้ภาค 4
私の名は吉良吉影、年齢33歳。
ก็จากที่ฟังเสียงคุณโมริคาวะพากย์เสียงฮิโรชิเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงของเก่ามากเลยนะครับ
ミサエ、紙がないんだよ。早く替えを持ってきてくれ。
ทีเนี้ย character โดยทั่วๆไปของฮิโรชิอ่ะถ้าเกิดเรามองแบบเผินๆนะฮะเราก็อาจจะรู้สึกว่าฮิโรชิเนี่ยทั่วไปก็ดูเหมือนอืดอาดยืดยาดกลัวเมียชอบโดนชินจังแกล้งไม่เรียบร้อยเท้าเหม็นดูน่าเบื่อพลังพิเศษก็ไม่มีแล้วก็ดูไม่น่าเป็นที่นิยมในหมู่สาวๆแถมในไทยเราเฮียแกยังมีฉายาว่าเป็นฮิโรชินักเล่นว่าวอีกด้วย
ชักว่าวเป็นไหม
อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
ตอนเด็กๆฉันมีฉายาว่าฮิโรจังนักชักว่าวนะจะบอกให้
แต่พอเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยก็จะเข้าสู่โหมดจริงจังทันทีรวมถึงอุทิศทุกสิ่งอย่างเพื่อครอบครัวของตัวเองอย่างซีนหนึ่งจาก The Movie ภาคที่ชื่อยอดเชฟกระทะรั่วเนี่ยชินจังก็ได้หายตัวไปมิซาเอะเองก็ออกตามหาและตัวมิซาเอะเองก็กำลังจะโดนจับตัวไปอีกคนนึงฮิโรชิที่งานยุ่งมากๆก็ลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วเพื่อนร่วมงานก็ถามว่าเอ้าเฮียแล้วประชุมวันนี้ล่ะครับฮิโรชิก็หันมาตอบว่า
仕事は頼めても親父は頼めないからな。
ถ้าเรื่องงานนะมีคนมาทำแทนผมได้แต่ครอบครัวหาคนมาแทนพ่ออย่างผมไม่ได้หรอกถือว่าเป็นคำพูดที่เสียดแทงคุณพ่อหลายๆท่านที่เอาแต่ทำงานหนักเกินไปจนไม่สนใจครอบครัวที่บ้านซึ่งในญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ยังคงมีอยู่อย่างยาวนานแต่สำหรับพ่อชินจังแล้วอ่ะครอบครัวคือสิ่งแรกที่เขานึกถึงอยู่ตลอดหรืออีกฉากจาก The Movie ภาคอังโคคุทามะทามะไดซุยเซคิฮิมาวาริเจอลักพาตัวไปฮิโรชิก็พูดกับครอบครัวตัวเองว่าฉันน่ะไม่สนใจบริษัทแล้วโลกจะเจอภัยพิบัติแบบไหนก็ช่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลวร้ายขนาดไหนเนี่ยถ้าได้อยู่กับครอบครัวแล้วล่ะก็พวกเราอ่ะก็จะสามารถก้าวผ่านไปได้ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นพ่อและเป็นเสาหลักของครอบครัวอีกทั้งยังเชื่อในคำว่าพลังของครอบครัวอย่างเต็มเปี่ยมอีกด้วยหรือกระทั่งเรื่องละเอียดอ่อนอย่างการตั้งชื่อลูกคือมีอยู่ตอนหนึ่งที่ฮิมาวาริกำลังจะคลอดเนี่ยฮิโรชิก็ได้พูดคุยกับมิซาเอะกันเรื่องตั้งชื่อลูกฮิโรชิก็พูดประโยคนึงว่าชื่อของคนนะมันจะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับชีวิตของคนคนนั้นตลอดไปแต่ถ้าเกิดครอบครัวอย่างพวกเราอ่ะไม่จริงจังกับเรื่องนี้แล้วอ่ะจะทำยังไงล่ะคือประโยคนี้ทำให้คนใช้ Twitter คนนี้อินถึงขนาดที่บอกว่า ฉันเลยอยากเอาประโยคเนี้ยไปให้ไอ้พวกพ่อแม่ที่มันชอบตั้งชื่อลูกประหลาดๆให้มันฟังแล้วเอาไปคิดจริงๆ พวกเองอ่ะจงเป็นพ่ออย่างฮิโรชิซะ หรืออย่างชินโนสุเกะที่คนอ่านหลายๆคนน่าจะรู้สึกอยากตบกระบาลในเด็กเวรคนนี้เนี่ยสำหรับฮิโรชิแล้วใน The Movie ภาคต้องไปช่วยเจ้าหญิงซะแล้ว ชินจังก็ได้หลงเข้าไปในโลกอดีต แล้วทั้งฮิโรชิกับมิซาเอะก็ออกตามหานะฮะแต่มิซาเอะตอนแรกก็บอกว่ามันลำบากมากเลยนะ จะสามารถกลับมายุคปัจจุบันได้หรอฮิโรชิก็เลยพูดกับมิซาเอะว่า
しんのすけのいない世界に未練なんてあるか？
โลกที่ไม่มีชินโนสุเกะมันจะไปมีประโยชน์อะไรล่ะ เรียกว่าสุดยอด Family Man จริงๆนะฮะ แล้วบริบทในการ์ตูนฮิโรชิก็ไม่ได้ดูเป็นที่นิยมของสาวๆเลย แต่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ย เมื่อปี 2019 อ่ะ ได้มีแบบสอบถามถามผู้หญิงญี่ปุ่นราวๆ 2,000 กว่าคนในอายุช่วง 20-30 ว่าตัวละครคุณพ่อตัวไหนคือคนในอุดมคติของคุณ ซึ่งเขาก็จะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อย่อยนะครับ ก็มีทั้งตัวละครคุณพ่อที่คุณอยากจะแต่งงานด้วย ตัวละครคุณพ่อที่คุณอยากจะออกไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็แบบตรงๆเลยนะ คุณพ่อในอุดมคติของคุณคือตัวละครตัวไหน ที่หนึ่งก็คือฮิโรชิหมดเลย ก็เลยมีคอมเมนต์จากฮิโรชิออกมาขอบคุณทุกคนว่าสวัสดีครับผมโนฮาร่าฮิโรชินะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอย่างสุดซึ้ง ที่ช่วยสนับสนุนให้ผมเป็นอันดับที่ 1 ทั้งใน 3 ผลสำรวจเลยนะครับ จนถึงตอนเนี้ยเรื่องตีนเหม็นนะผมก็ไม่เคยแพ้ใคร แต่มันก็เหมือนฝันเลยล่ะครับ ที่ผมได้เป็นอันดับหนึ่งของคุณพ่อในอุดมคติ โดยผมอ่ะก็ขออุทิศความยอดเยี่ยมนี้ให้แก่ชินโนสุเกะฮิมาวาริชิโร่และภรรยาสุดที่รักของผมมิซาเอะคือเป็นคนที่ไม่เคยลืมนึกถึงครอบครัวของตัวเองเลยแม้แต่นาทีเดียวเลยนะฮะและฮิโรชิเนี่ยก็ยังนึกถึงคนอื่นในแบบที่เราคาดไม่ถึงอีกด้วย อย่างใน The Movie ภาคที่ชื่อ The Adult Empire Strikes Back เนี่ยเป็นเรื่องราวของโลกในศตวรรษที่ 21 หรือตั้งแต่ปี 2001 เป็นต้นมา มันจะมีตัวร้ายนะฮะที่ชื่อเคน มีแผนการที่จะให้ญี่ปุ่นยังอยู่ในศตวรรษที่ 20 เพราะมันยังเป็นยุคที่ปราศจากเงินทอง ขยะที่เผาไหม้ไม่ได้ สิ่งสกปรกต่างๆ และญี่ปุ่นเองก็กำลังจะเปลี่ยนจากสังคมชนบทไปเป็นสังคมเมืองอย่างรวดเร็ว เคนก็ได้พูดประโยคนึงกับฮิโรชิว่าโชคร้ายจังเลยนะฮิโรชิคุงชีวิตของนายมันคงน่าเบื่อน่าดู แต่ฮิโรชิกลับพูดกลับไปประมาณว่า
俺の人生はつまらなくなんかない。家族がいる幸せをあんたたちにも分けてあげたいくらいだぜ。
ชีวิตของฉันน่ะไม่เคยน่าเบื่อเลย เพราะชีวิตของฉันน่ะมีครอบครัว ฉันก็เลยมีความสุขมาก เพราะงั้นฉันก็อยากแบ่งปันความสุขเนี้ยให้กับพวกนายด้วย ก็เป็นคำพูดที่โดนใจใครหลายๆคน เพราะแสดงให้เห็นเลยว่าครอบครัวทำให้คนเรามีความสุขมากขนาดไหน ซึ่ง The Movie ภาคนี้คนญี่ปุ่นหลายคนก็แนะนำให้ไปดูนะครับ เพราะเนื้อหาดี รวมถึงมีฉาก Recollection ชีวิตของฮิโรชิตั้งแต่เด็กจนถึงโต ในเวลาราวๆแค่ 3-4 นาที ซึ่งมันประทับใจมากนะ ลองไปหามาดูได้ ผมเคยเห็นแวบๆในพวก Line TV หรือ AIS Play นี่แหละ รู้สึกชื่อไทยจะชื่อชินจังถล่มอาณาจักรผู้ใหญ่ หรืออย่างอีกฉากจาก The Movie ภาคหนึ่ง มีจอมมารต้องการจะเอาความสุขของครอบครัวโนฮาร่าไป ฮิโรชิก็เลยพูดว่า
家族だから幸せなわけじゃない。野原家だから幸せなんだ。この4人で幸せを作っているんだ。
ไม่ได้หมายความว่าเป็นครอบครัวแล้วจะมีความสุข แต่เพราะเป็นครอบครัวโนฮาร่าต่างหากถึงจะเป็นความสุข เพราะพวกเราสี่คนช่วยกันสร้างความสุขขึ้นมายังไงล่ะ ก็ถึงแม้เราจะพูดว่าครอบครัวคือความสุข แต่ในความเป็นจริงก็อาจจะไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น เพราะงั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยทุกคนในครอบครัวก็ต้องร่วมมือกัน เพื่อทำให้ครอบครัวมีความสุขขึ้นมาอีกด้วย จริงๆแล้วคำพูดเจ๋งๆหรือซีนเท่ๆของฮิโรชินี่มีอีกเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะพูดถึงฉากที่หลายๆคนจำได้เนี่ยก็คงจะเป็นฉากที่ฮิโรชิเห็นมิซาเอะกำลังอุ้มท้องฮิมาวาริระหว่างเดินกลับบ้านเนี่ยเขาก็ทิ้งบุหรี่ลงถังขยะแล้วก็เลิกบุหรี่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เป็นซีนที่ดูเหมือนง่ายๆเวลาแค่ไม่กี่วิแต่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับผู้ชายหลายๆคนอาจจะทำตัวเที่ยวเล่นไปทั่วนู่นนั่นนี่แต่พอมีลูกแล้วอ่ะก็จะเริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นทุกอย่างก็คือเพื่อลูกเลยล่ะฮิโรชิก็ถือว่าเป็นคุณพ่อตัวอย่างที่ดีมากเสน่ห์ของฮิโรชิก็คือการที่เรามองเห็นตัวละครตัวนี้แล้วทำให้เรารู้ว่าความธรรมดามันยอดเยี่ยมมากขนาดไหนการทำเรื่องธรรมดาธรรมดาให้ดีนี่แหละคือสิ่งที่ยากในปัจจุบันอาจจะมีคนมากมายรวมถึงเราที่ต้องการจะโดดเด่นและทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นแต่สิ่งที่ฮิโรชิทำให้เราเห็นกลับเป็นเรื่องสามัญทั่วๆไปเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรพิเศษโดดเด่นชีวิตก็แสนจะเรียบง่ายแต่ก็ perfect มากจนยากที่จะเลียนแบบได้ถ้าคุณจะหาตัวละครสักตัวหนึ่งเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตแล้วก็โนฮาระฮิโรชินี่แหละก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่คุณสามารถเอาเป็นแบบอย่างและสามารถเดินตามได้อย่างแน่นอน